ดีครับผมชื่อน้องโบเด็กชายภาคีสีดำดิมครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็วดิ วันนี้น้องโปรดภาคินจะมาทำอะไรครับ
รีวิว
ฝึกระบายสีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่วันนี้โอ้ยมีฟองสบู่ด้วย
พี่ฟอสบู่ด้วย
มีลูกโป่งลอยมาด้วย อ่ะแกะเลยโปรดอย่าวางน้ำหกนะลูก
รักน้องอยู่ใกล้
ระบายตัวไหนก่อนดี
ระบาย ระบายอ้าวมันเรียกดีกว่าพ่อ
แล้วแต่โปรดดีว่าจะเลือกตัวไหน อันนี้มันตัวอะไรอ่ะ
รถรถว่ะ
รถ
รถไปอ่ะ
รถดับเพลิง
อ่า
แอะแอะแอะเอาไว้ลำพองหน่อยสิ
นั้นตัวอะไร
ตั้ง
สีโต้
สิงโตไลออน หมี
แล้วก็ไหนดีนะ
เอาโปรดจะระบายตัวไหน
ระระบายหน่อยอ่ะเดี๋ยวนี้
แล้วแต่โปรดดิ เอาตัวเดียวก่อนลูก เอาตัวนี้อ่ะเอาสีอ่ะ เอาสีออกมา
เสียอะไรอยู่
หรือว่านั้นห้องอย่างห้องแบบนั้น
อ่าใบช่วยแกะสีก่อนนะครับ ต้องผสมน้ำไหมเพราะเตรียมน้ำไว้ให้อ่ะ
ไม่ต้องผสม
อ้าวเหรอ งั้นเอาน้ำออกเดี๋ยวน้ำหก จึงดึง เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวน้องโปรดระบายไปเรื่อยๆ แล้วจะมีฟองลูกโป่งออกมาด้วย พักกินน้ำพักกินน้ำอ่า แม่ วันนี้น้องโปรดเด็กหัวซีอิ๊วผมยาวนะครับ
เอาไปอย่างกับเพื่อนหมดจี้
ช่วงปิดเทอมไม่ได้ไปตัดผม
อ้า ว มันเอา ไปก่อน
เอาอะไร
เนี้ยก่อนครับเขามีน้ำ
ว้าเอาสีออกมาข้างหน้าเอาสีมาข้างหน้าสิ
เอาตรงนี้ต้องแกะ ครับบางครั้งตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลย
ไม่เป็นไร ตรงนั้นมันที่ที่ที่ล้างพู่กันไง เดี๋ยวล้างพู่กันตรงนี้ก็ได้
อ่ะ
นี่ล้างพู่กันอันนี้โปรกระจิ้มอันนี้ก็ได้ อ่ะ
ตอนนี้แกะไปด้วย
อ่ารถดับเพลิงสีอะไร แล้วแต่โปรด
ชิ้นนี้ชิ้นนี้ว่ะ
สีอะไรครับ
หวาน
สีอะไรบอกเพื่อนด้วยสิ
แดง
สีแดง โอ้โห ตั้งใจ ตั้งใจมาก
อ้าว
ไหนลูกโป่งนะ เพื่อนๆรอดูลูกโป่งอยู่ ลูกโป่งไม่มาเลย
แต่ไปคนเป่าลูกโป่ง
อ่า
เขาจะกด
ได้ยินเสียงที่น้องมากินกับว่าหันเนี่ยจริงโอ้โห
ข้าเบื่อไปสิ
ห้องเป็น
กิน
แล้วก็นอนไปแล้ว นี่กินว่า
มาค้าเร็วๆไป
ก็ถ่ายอยู่นี่ไง
แม่มันก็เนี่ย
อุ้ยแดงทั้งคันเลยอะ
ก็รถดับเพลิงก็ไปสีแดง เขาจะมาแล้ว
อืม
ไอ้นางหัว
เอามาแล้ว
หัวยังก็ไอ้นกกระลาหัวขวานเนี่ย
<laughs>
แว่งเหรอมันนั่นเยอะดิ
โอ้ย
ปลดเวลาจะเปลี่ยนสีอื่นนะปลดต้องล้างน้ำก่อน
ล้างอันนี้เหรอ
ใช่ <laughs> ใกล้เสร็จยัง
ยังเลยพ่ออย่าไปใกล้
เอาตอนนี้ทาสีดำละครับไหนเอาโชว์ให้เพื่อนๆดูดิอีกข้างหนึ่งอ่ะ หันข้างดิ นี่โอ้โหดำแดงดำแดง
เราก็ต้องยืนยางดำ
อืม
โอ้ยเข็มอันนี้
ตั้งใจมาก
แบ่งใจไว้ด้วยค่ะ
ก็ลองระบายโต๊ะดูสิ
รถดับเพลิงใกล้เสร็จแล้วนะ เราลองดูผลงานสิ ว่าจะสวยเปล่า
แล้วนะคะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไหนเอามาให้เพื่อนๆดูสิ
คือ
ข้างนั้นโอ้ไหนดูดิ ข้างหน้าสีชมพู สีชมพูข้างๆสีอะไรหันมา สีดำนะข้างหลังอะ สีเหลืองอะไรก็ไม่รู้อีกครั้งหนึ่งอะ สีน้ำเงินโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตั้งแต่เพล
รถดับ
ง
รถดับเพลิงอะไรครับ
ก็เพลงอะไร มาครับ